คันนี้เป็น NT540 ค่ะ 40 แรงม้าค่ะ คันนี้ตรวจเช็ครั่วซึมเยิ้มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดเลยนะคะ อุ้ยขอดูPTO ค่ะ อันนี้PTO ยังไม่ได้แกะ เปลี่ยนค่ะ โอเค คันนี้พี่โอยังไม่ถูกเปิดใช้งานเลยนะคะ ทุกอย่างยังเดิมๆหมดเลยนะคะ การทำงาน 405 ชั่วโมงค่ะ